โอ้ยพี่น้องเอ้ยบุระ เบิ่งเอาครับกุ้งครับกุ้งบุระ อื้อหือ โอ้ยพี่ลึกพี่ล่ำอื้อหือพี่น้องเอ้ยกุ้ง อื้อหือเอายกยกมานี่
นกก็ไม่เอาเดี๋ยวทางขาวเอาเลย
โอ้โหขาวจากภาคพี่น้อง
เอาบูพี่ไอ้
อื้อหือ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกันครับช่องอีสานพาไปเบิ่งครับ ครับมื้อนี้ผมกสิพาท่านผู้ชมไป ยกยอยกสะดุ้งกุ้งครับไปครับไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ เยี่ยมครับไปครับ โอ้มันถือกี่ตัวนี่ มันถือกี่ตัวนี่กุ้งนี่ไหม
ได้หลายประทอบ่เมื่อคืนนี่
บ่ได้บ่ได้หลายปานใดเลย
มื้อเช้านี่ยายเกิงกับมาบ่มื้อเช้านี่
น้ำนิ่งมันคือถือกว่า ขนาดมันก็ถือกไปนี่ตัวเว้ย โอ้ ถือขนาดพี่น้องครับถือขนาด
แต่มันอ่อนกันก็ได้
กุ้งกุ้ง
ได้เทละบวงหั่นล่ะหำ
นึ่งถือหลายอยู่นี่
บ่เกินนี่ดอก
ถือ กุ้งถือยังกังเวียน อือหือ มีแต่ตัวงามๆเถอะวะ ป้า เจ้ามาแต่โดดมันนี่
เดินเติบแล้ว ที่ว่างใบเท่าไหร่ใบสองบ่เฮามา
โอ้ได้หลายเติบ มาลุ้นกันครับพี่น้องครับตึกกุ้งอีกคือเก่าครับ
โอ้ ย
อู้ปุระ อือ อือมึงดูหัน พี่น้องเอ้ยกุ้งขาวอากลาก
ดุ้งเป็นสีเหลืองมันมองบ่เห็นได้บ่เห็นไกลเห็นอยู่บ่
เห็นอยู่เห็นอยู่ เห็นหน่อยๆ
<laughs> เอาคือแต่ดุ้งเจ๊กเด้ของเจ๊กเดี๋ยวเห็นขาวกลางเลยเด้
นะครับ เบิ่งเอาครับมีแต่ตัวงามๆครับนี่กระตา ครับพี่น้องครับ โอ้เต้นลงเด้งลงเด้งเถอะ ปุดะอู้ยกุ้ง ขาวจากภาค
วันนี้มันได้หลายอยู่บ้านหา
อืม
ง่าย
อืม
เอาซูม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 บ่ซูมบ่เห็นได้สะดุ้ง
อืมเนาะมันบ่ คันบ่อัน
มันบ่ขาวเนาะ
บ่อันนั้นครับผมบ่เห็น ยกสวดยกสวด มารุ่นมารุ่นมารุ่น สวด โอ้โห ตาย มีทั้งปลาทั้งกุ้งบาทเนี่ย
ยังบ่ได้ต่อไปนี่ละ
โอ้ยพี่น้องไอ้กุ้งครับกุ้งกุ้งกุ้ง ทั้งกุ้งทั้งปลามาน้ำกัน อ้าวแนวตักมันลืมออกมา โอ้ยมีแต่แนวเนาะข่อยนี่เนาะ แนวตักก็ลืมออกมาครับพี่น้องครับ มาพี่น้องมาลุ้นมาลุ้น ยก
เบ้
โอ้
อ
ย
ใหญ่
ตายแท้ๆไม่ได้เอาถ้วยมานำ โอ้ยพี่น้องเอ้ยบุระ เบิ่งเอาครับกุ้งครับกุ้งบุระ อือ ปีงน้อยก็มีบัดนี้ โอ้ยพี่น้องเอ้ยกุ้งถือกุ้งถือ กุ้งถือคักถือแน่กุ้งถือคักถือแน่ หันไม่รู้นี่มันเป็นยังไงบุนี่
แม่แม่บ่
อืม
บ่มอนบ่
บัดมือมันถือมันคือเป็นบ่มอนแล้ว ยิ้มย้ำยิ้มย้ำมันสงสัยกุ้งเลยเนาะ
ยำยำยำ
โอ้ยโอ้ย ถือคักถือแน่พี่น้องเอ้ย
ได้ลง
ถือคักถือแน่บัดนี้ อืมแต่ว่ากันบ่มีถ้วยรอดเด้ซุ่มน้อยๆหันรอดไปเบิด
เออ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
มันก็กุ้งกุ้งคักเนาะ
ตึกกุ้งอีกมือหนึ่งครับตึกกุ้งกุ้งถือขนาดครับพี่น้องมือนี้โยก โอ้ย ขนาดเลย บ่ได้เอาแนวตักมานำบัดนี้โอ้เสียดายเด้บัด
เอ้ ยไปเบิ่งหลัง หน้ามองไม่ก่อน ยิ้มแยบยิ้มแยบยิ้มแยบอยู่หลายๆ
พูดอ่ะพี่น้อง
ขนาดห่างๆเด้
กุ้งได้นี่นะ
ใจใจใจไล่ไล่ไล่
อ่ะยกเลยครับ มาพี่น้องครับมารุ่นกระดุ้งน้อยครับมารุ่นกระดุ้งน้อย แตกสวดแม่
ส่วนแล้วปลาชิวปลาชิวปลาชิว
โอ้โห ทั้งปลาทั้งกุ้งมานำกันครับ
<laughs> มีแต่ปลาเยอะๆนี่
ทั้งปลากับกุ้ง
ไม่ได้กุ้งบ่ไม่เกือบบ่ นี่เลยปลาตัวนี้
เถิก ไปทำไมเมื่อเอากระดุ้งทำไม
<laughs> เอาเต้นยมยมอันใต้ยมยมมาหาสะดุ้งเป็นแล้วกันน่ะ ปลาซิว
ขอยกำลังอัน
มายกคนมาโอ้ยทอดกายสะดุ้งกูด่ะ กูด่ะยำยำยำ
กุ้งทั้งนั้นเลยครับกุ้งทั้งนั้นครับพี่น้องกุ้งโอ้โห บาทดิ <laughs> ไปแม่เอ้ยเมื่อแม่ เอาลูกเมื่อไว้พวกแน่กุ้งปุระ มันถือกี่ทีเลยนี่นะ ว้าวยังบ่เสืออยู่มาเบิ่งปุระปุระ
โอ้โห
โอ้ย
กูด่ะ กูด่ะ
พี่น้องพี่น้องเบิ่งเอาครับพี่น้องครับกุ้งมื้อนี้ครับ
ไปบอลแป้งเนี่ยนะ
อุ้ย พี่น้องเอ้ยกุ้งถือครับมื้อนี้กุ้งถือ
ไปลอยกระทงบอกเขาไปตลาดพุ่นยายเห็นอยู่ตลาดพุ่น
กุ้งถือพี่น้องกุ้งถือครับ
มาเยอะแม่เขาดอก ไม่ไม่เขามาแล้วแม่ไปแม่ไปบอกยายหน่อยให้แน่
มาครับพี่น้องครับลุ้นกันต่อครับ ลุ้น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  เอาพี่น้อง เอา เนี่ยเอ้ยถือข้างถือแน่จะมาเบิ่งเอาแน่ เปิดสวรรค์มันมึงแนวนะ พี่น้องเห็นบ่ โอ้ยพี่น้อง โอ้ย ขี่อันนี้เพิ่นมา กุ้งล้วนๆ
โอ้บาทนี่
เออถือหลายอีหลีบาทนี่มันน่ะรอดเบิดละนี่ โอ้ยสิได้โทรให้แม่เอาถ้วยลงมาให้ละ เป็นแต่ได้เมื่อแต่เวียนอยู่ดอกมันนี่เบิ่งแล้ว โอ้ยถือคักถึงแน่ครับพี่น้องเห็นอยู่บ่ ครับพี่น้องครับมาลุ้นกันครับ
ว่า
ลุ้นครับพี่น้องครับ เอา โอ้ยวันนี้วันนี้ มืออื่นนี่เต็มจอมืออื่นนี่ขันลงอันนี้ไป โอ้ยพี่น้องมึงเนี่ยเห็นบ่ครับเห็นกุ้งบ่ครับ เห็นกุ้งบ่ครับพี่น้องครับโอ้ย กุ้งล้วนๆครับกุ้งล้วนๆ กล้องก็เกาะแต่กล้องเลยเดียวนี่ ครับพี่น้องครับลุ้นลุ้นครับ ยกแล้วครับโอ้แตกส่วนเลย โอ้ยบาดนี้ บาดนี้แห้งคักเรียบร้อย โอ้ยพี่น้อง
กุ้งไงเว้ยเนาะ
เอา เรียบร้อย เห็นบ่ครับเห็นบ่ เห็นกุ้งบ่ครับปุ่นเนาะ โอ้ยบาดละไฟงอเลยวะ
แล้วไฟงอกทุกคนได้เป็นนะ
พี่น้องมาลุ้นกันครับมาลุ้นกันครับเอา โอ้ยพี่น้องเอ้ยกุ้งกุ้ง กุ้งครับพี่น้องกุ้ง เบิ่งเอานะครับปุ่นนะโอ้ยบาท มีแต่บาทใหญ่ๆครับอึ๊บ ท่านแม่สงสัยอยู่หมองหมูนี่แหละ ใส่ลงมาหาหมู โอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้อง สั่นลงมาก่อนครับสั่นลงมาก่อน โอ้ยเบิ่งเอาครับ เห็นกุ้งบ่ครับพี่น้องครับกุ้งครับ กุ้งครับ
โอ้โห
ลุ้นกันครับ ลุ้นกันครับพี่น้องครับอ้าว
แม่คือบ่เห็น
ถือคักถือคักถือแน่โอ้ย
เอ อ มาเบิ่งตู้เพชรแน่
โอ้ย
กูละซองทางซองทางอยู่มอเตอร์ไซค์คันใดมากก็ได้
ปิงตัวนี้ไหม
ซองทางจะได้พาเขาไปตลาด อีไล่ว่าอีไล่บอกบอก เออ บ่แน่ตู้เพชรขาอักลากอักลาก
ไว้กระดูกใหญ่เนาะ รุ่นหนึ่งครับพี่น้อง
เฝ้าไว้เฝ้ามันสิพูด
เอ้ ยบ่ได้ เจ๊กเลย บ่ได้เอาถ้วยมาน้ำเจ๊กเอ้ยมื้อนี้
ที่ว่าหมองแม่ได้ลุง
โอ้ยคัน ทางนั้นบ่มาบ่เป็นหยังดอก อืมพี่น้องเบิ่งเอาครับ กุ้งครับ
ทิมลงไปอีกแน่
กุ้งครับพี่น้อง กุ้งครับพี่น้องครับ
ถูกว่าอีแม่ตู้เพชรลงเฟซเพิ่นได้กุ้งเดียวแม่แต่
วันที่เท่าไหร่อีจุกวันที่สามสิบอีแม่เมื่อวานนี่
บ่ได้ปานใดมื้อวานนี่ มีมื้อนี้แหละมันถือ มาครับพี่น้องครับโยกครับ ลุ้นกันครับลุ้นกันครับพี่น้อง เอ้า ป้าผู้ใด เห็นบ่ กล้องเห็นบ่กล้อง ท่านผู้ชมเห็นบ่ท่านผู้ชม กล้องเห็นอยู่บ่มันตัวน้อยครับกุ้งก็ได้ เห็นบ่ครับกุ้งทั้งนั้นนะครับนี่รอดเบิด
ตัวน้อยเนาะ
พอเห็นเจ๊กไปตลาดคุณได้หลายยายโอ้ยเขามาแล้วป่านนี้วะ
เอาเลยมากหมอกคือบ่เห็นกับคือหมุน
มันพี่น้องลุ้นกันครับ ผู้ดาวผู้ดาวโอ้ยเต้นดึงเด้งดึงเด้งเอ้า มันขนาดมือนี่มันมัน มันขนาดมันขนาด มันขนาดครับพี่น้องครับ
เป็นไงแก
โอ้ย
มันขนาดครับพี่น้องครับ
มามันยาละไล่ไปบอกข่อย
กูละเมีย
เมียอีหยังฟ้าวน้ำกุ้ง
ฟ้าน้ำโมโมสิเอาเบิดก่อน ฟ้ามาก่อน
มาลุ้นครับพี่น้อง เอ้ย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 กุ้งล้วนๆ
เออเจ็บแล้วมันสะดุ้งไง
กุ้งล้วนๆแต่มันหลอดมันหลอดลงเลยเก็ก
ตัวน้อยบอกมันสะดุ้งพอมันยังรอดได้เองมันเอาด่างมันลง
หลอดปุ๊บปัดปุ๊บปัด อึ๊บ
ถือบ่เก่ง
เนื้อว่าคำเมนเอา
เห็นอยู่ได้แม่ แต่ว่ามันเห็นบ่เบิดแล้วมึงมันรอด
เกิกไปเบิดตั้งแต่ส่งได้เกิกไปเรื่อยเรื่อยขึ้นมา
ยังก่อน
เกิกไปเบิด สมเพชรมาพอดีป่าพวกกล้วยกับเมื่อพอดี
สิเบิดละบอก
ยกแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ย
มวนจะเสียงนี่ล่ะ
เอ้
บ่วงจังไหนเบิ่งเพิ่นยกขึ้นมาจากบางนี่มันหน่อยเด้หัน
ย กดเสียดายบ่มีอัน บ่ได้เอาอันนั้นมาแม่เอ้ยมึงเนี่ยมันรอด
มันยากกับบ่บอกเอ้ยไรเอามาให้เว้ย เอ้ยไรเอ้ยคอยยืมด้วยเจ้าในเด้อจักใบบ่ว่า เอาเจ้าก็บ่รอไปหาบอกกล้วยมันอยู่โรงเรียนนี่
โอ้ยโทรแล้ว โทรหลายคนแล้วบ่มีไผรับสายจักคน
มันอยู่ลงไปไก่
สมาชิกตึกกุ้งครับสี่คนครับมื้อนี้ครับพี่น้องครับ
จ้า
เบิ่งเอาครับรุ่นเอาครับ
จ้าผู้ด้า
เอ้
ใส่ละเพชร
ย
ลองบ่หัน
เอาหูยมึงเนี่ยพูดอะขาวจากภาคมึงเนี่ยเอาอุ้ย ขนาดเลย
ใส่ละเพชร น้ำมีเกกบักเกก
ซ้ำข่อยบอกกระดุ้งเจ้าซ้ำกันหั่นละเนาะ ความทีมันนะ
น้ำใหญ่ก็ของมึงอยู่บ่น้ำหน่อย
ของข่อยมันเอ็นของข่อยให้มันรอดนะ
บ่
อุ้ยของข่อยก็ยังรอดมันมีแต่ไห้มัน
อืม รอดอุดอัดอุดอัดอุดอัด
หน่อย
ของเราครับยกแล้ว เอ้ย
เขาบอกให้มากับมาหาปู่โลดนอกป่านี่
เอ้ยพี่น้องเอ้ยขาวจากผัก
ย่านก็บ่ได้มา
ขาวจากผักพี่น้องเอ้ย กูดะ
กูลงจากขานี่เด้อ
อืม ปลาก็เอาไปโลดแล้วเว้ยเฮ้ย ถ้าเม่นถ้วยนี่เขาตักสวดบาทเดียวแล้วเลยนี่
มันถึงจักโตจี
เอาเห็นหลายอยู่เด้
สิบ สิบขึ้นบ่
ขึ้นอยู่หรอก
เออคันมึงขึ้นอยู่กูสิไปลอง
มาพี่น้องครับรุ่นของเขาครับ
เอาลงอีก
ถือคือเก่าครับพี่น้องครับเป็นจะได้ก็ถือคือเก่ามือนี่ฮันอือปวดอ่ะ โอ
ฝนสิตกเข้าใจบ่จักว่าฝนสิตกบ่
้ย บ่ตกดอกฝนฮะ
นี่จะตกแล้วนะ
โอ้ยพี่น้องบ่เด้ เห็นบ่ครับเห็นกุ้งบ่ครับ
เจ๊กมาล่าท่า
โอ้ยเพิ่นสุมป่าสุมดงเพิ่น
อันโอ้ เจ้าเบิ่งอะถามไม่เก๊กอะโลดงานข่อยหลายแท้ ไปเกี่ยวหญ้ากล้วยมากอะมาสุมมันนั่น
ลุ้นกันคือเก่า <laughs> ตึกกุ้งครับตึกกุ้ง ตึกกุ้งครับพี่น้องครับตึกกุ้งอ้าวเฮ้ย เอาคือเบาบางแล้ววะคำมาวะโอ้คนมาหลายแล้วเริ่มเบาบางเว้ย
มันโยกไวบ่เนาะ
<laughs> เริ่มเบาบางวะคนมาหลายวะ
ถ้ากูนอนมึงอ่ะ
ลุ้นกันเรื่อยๆครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ถือบ่ถือก็เอาเอาได้ไทยนี่ เอาหุยเอาหุย มึงเอาครับพี่น้องครับ สั่งแต่มันเป็นเบ้า ต้องการถวยมันรอด เอ้ย เอ้ยโอ้เตะดอนพี่ โอ้ยข่อยนี่มากคู่มือ มันหาก็ถือกมือนี่เลยนี่
รถมาแล้ว
ก็ถึงมื้อนี้บ่
เออ เขาปิดน้ำนี่มันละถือกนี่
ได้
ขอให้มาเฝ้าคู่มือข่อยหัน
ก็ว่าถ้ากูมานี่ว่าบ่เห็นมาจากมือแกมาประมาณว่ามากูมือ จะบอกดีจะมือหลายกูบ่ได้มาตะบานนี่
มารุ่นกุ้งครับตือกุ้งคือเก่าช่วงนี้
เอาอากลาก
รถรถได้รถได้ ปลาคนเห็นอย่างนี้
โอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย
บ่ได้เรียน
พี่น้องเอ้ยกุ้งถือพี่น้องเอ้ย
ไปยืมเขาอยู่มองเขานอนนี่เอาอยู่บ่
บ่ละ มาพี่น้องยกครับ
เฮ้ย
โอ้เริ่มอ่อน
ลูกพ่อลูกแม่มึง บ่มีนะ กินนะอยากกินจีดินจีดอนแล้ว
สงสัยเริ่มอ่อนกำลังแล้ววะมึงเอาครับพี่น้องครับ
เอาทิ้ง จะกิน เอาทิ้งเด้อยาวใส่ปากอีเด้อแม่ตีได้
รุ่นกันครับพี่น้องครับ บอบไปแล้วทางใต้ครับมีแต่ปลาขับของ เอ้ยพี่น้องเอ้ยเอ้ยพี่น้องเอ้ย เอา ต้องแซนไปกิน
เพื่อให้เพชรบ่ เพื่อให้เพชรบ่ว่าจะ
อ้าวครับพี่น้องครับอ้าวตั้งแล้วบอกกล้องโอ้ตั้งแล้ว <laughs> มาครับพี่น้อง โยก โอ้เริ่มอ่อนแล้วเว้ย เริ่มอ่อนแล้วนะครับกุ้งเริ่มอ่อนลงแล้วนะครับอ่อนกำลังลงแล้วนะครับ อ่อนกำลังลงแล้วครับ มาพี่น้องมา รุ่นกันคือเก่า สวดคือกันแล้วว่าเฮาก็ได้วะ เฮาก็สวดคือกันแล้ววะ
สามตัว
พูดน่ะเอ้ยแต่ว่ารอดก็ครึ่งนึงวะ <laughs> รอดก็ครึ่งนึงวะ รุ่นนี้คือเก่ากับ เอ้ย โอ้รอดเบิด รอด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  รุ่น มารุ่นมารุ่นถือกูได้แม่เอ้ยถือถือ
แล้วมันอีกกระปีจับเนาะ ฟังมามันไม่
คุณนะกุ้งค่ะ ปึ๊บ เอาซ่ามันหักรอดเบิด แม่เบิ่งดูเอาอันออกโอ้ให้เบิ่งดูนี่ ป้า โอ้ยพี่ลึกพี่ล่ำ พี่น้องไอ้กุ้ง เอายกยกบ่นี่ โอ้โหขาวจากภาคพี่น้อง
เอาบูพี่เอา
ขาวจากภาค เออคำแม่นกระดุมใหญ่ลงได้แห้งสิได้แห้งสิได้หลายเนาะแจนี่เนาะ
เจ้าเมื่อก้อนคอยสิลักเอาสะดุ้งเจ้าละมาลง
ก็มาเบิ่งผลงานตึกกุ้งแรงมื้อนี้กันครับ โอ้ยพวกเราครับ มื้อนี้ถือขนาดครับกุ้งครับ มันมันสีแดดๆแน่นอนมันเลยถือกุ้งเลยถูกครับมื้อนี้ครับ กะประมาณนี้แหละครับมื้อนี้ ได้ประมาณนี้ครับถ้วยใหญ่นึงครับถือขนาดครับกุ้งมื้อนี้ครับ ไปครับ กลับบ้านกันครับท่านผู้ชม ไปแล้วครับ ได้บักกอกเมื่อต่ำครับสองหน่วย <laughs> ไปแล้วครับ ครับท่านผู้ชมครับช่องอีสานพาไปเบิ่งครับผมก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ ใต้คลิปนี้นะครับแล้วก็กด กดกระดิ่งอีกปิ้งปิ้งอีกรอบนึงนะครับครับวันนี้ช่องอีสานพาไปเบิ่งผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ ไปแล้วครับเจอกันคลิปหน้าครับ